บ
เอาละค่ะมาถึงช่วงนี้นะคะก็มีข่าวดีจากศูนย์การค้า Paradise Park มาฝากกันนะคะ ตอนนี้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ Paradise Park Super Sale นะคะ จับมือกับแปด แปด แบรนด์ดัง ไม่ว่าจะเป็น โฮมโปร ลอฟท์ พาราไดซ์ ซีนีเพล็กซ์ เพ็ท ซาฟารี ตลาดเสรีมาร์เก็ต สปอร์ตเวิลด์ ห้างสรรพสินค้ากรุงเทพ-โตคิว พาราไดซ์ พาร์ค และวิลล่ามาร์เก็ตนะคะ ได้ยกทัพสินค้ามาลดกระหน่ำสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ ณ ศูนย์การค้า พาราไดซ์ พาร์ค ถนนศรีนครินทร์ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรนี้ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ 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 และ ดับเบิลยู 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 ดอท พาราไดซ์พาร์ค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
และวันนี้นะครับสำหรับแฟนๆรายการของเรานะครับและสมาชิก True Visions นะครับเราก็มีบัตรกำนัลมาแจกคุณผู้ชมกันอีกแล้วด้วย
แจกอยู่เรื่อยเลย ทำไมใจดีจัง
นี่นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากได้นะครับก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้นะครับเพียงตอบคำถามมาง่ายๆนะครับทางศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คนะครับก็มีบัตรกำนัลมาแจกคุณผู้ชมของเรานะครับกับคำถามที่มีในข่าวของเราที่พี่ปูเป้ได้อ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
จริงเหรอคะ
นี่นะครับตอบคำถามมานะครับว่าจอห์นโฮคลอฟนั้นเป็นนักเขียนจากประเทศอะไรนะครับ
อ๋ออ่างอิสราเอล มาจากอุรุกวัย อุซเบกิสถาน
<laughs>
อะไรอย่างงี้เปล่า
นี่นะถ้าคุณผู้ชมรู้คำตอบแล้วนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับที่ สี่แปดสอง เจ็ดแปดเจ็ดแปด นะครับก็ร่วมลุ้นรับบัตรกำนัลจากศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คไปเลยครับ
แหม่ ยากจัง คิดไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ ถ้าอยากจะชมรายการของเราย้อนหลังอย่าลืมค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ฟรีด้วย True Visions Anywhere ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของ Entertainment Day แล้วครับพี่ปูเป้และเราทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ